นี่ก็เป็น obby ล่องหนนะครับที่ผมกำลังยืนอยู่เดี๋ยวในวันนี้ผมพามากระโดดนะเราจะไปเล่นพร้อมกับทุกคนเลยนะครับว่าถ้าผ่านจะได้อะไรแล้วก่อนรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็ขอฝากร้านมาแอคด้วยนะจุดกระโดดเนี่ยจะอยู่ตรงฝั่งเกียร์นะครับทุกคนทางซ้ายนะให้วิ่งตามมาจนสุดตรงนี้เลยนะครับและถ้าใครเล่นในคอมเหมือนผมเนี่ยให้กดวิธีการตั้งค่านะครับแล้วก็โหมดการเคลื่อนไหวนะครับอันที่สามให้เลือกเป็นคลิกเพื่อเคลื่อนไหวเนี่ยเลื่อนมาจากนั้นเนี่ยให้เราซูมออกสักนิดนึงกดกดคลิกนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนี่นี่ตรงนี้ข้างหน้าโดดไปโอเคเรายืนนะครับตรงนี้คลิกนะครับคลิกตรงหน้าจอว่างเปล่านี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับกระโดดไปปึ๊บคลิกอีก มีไหมตรงนี้นั่นนั่น
A few moments later.
แล้วไงต่อมาถึงอันที่ห้าแล้วไม่เห็นมีอะไรให้เราทำเลยเย่เย่ แค่นี้เหรอมันว่างเปล่ามีแต่ความว่างเปล่าแล้วก็ไม่ต้องมาทำตามเลยทุกคนหรือว่ามาทำตามก็ได้นะเท่ดี